ช้อนเงินช้อนทองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
หืม
ไม่กลัว
ต้องเอาแบงค์ร้อยช้อนจะได้รวย
เฮ้ยกลัว
เขาเรียกอะไรนะงูเหลือมปากเป็ดเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ยได้โชคได้ลาภ
เฮ้ยออกแล้วอ่ะ
จะมีเงินล้านแล้วเรา อ้าว อย่าให้โดนปากมันนะเผื่อ เดี๋ยวมันจะกัดน้องหรือเปล่า
โอ้ ไม่ขยับอ่ะ
หืม
ไม่ขยับอ่ะ ตายแล้วตายแล้ว
ยังมันพักผ่อน แต่นี่เป็นไซส์เล็กนะ ตัวมันเล็กอ่ะ วันก่อนที่พ่อเจอตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้เนาะ
ไอ้เงินแล้ว
ได้รวยแล้วเรา
หยุด เฮ้ย
เยี่ยมก่อนเลยเยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยม